มาถามกันเลยเนาะว่าเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ปรากฏอ่านเพิ่นเข้าห้องได้บ่เนาะ พอดีว่าเมื่อคืนนี้พากันอันซุ่มนุ่มหน่อยนึงอะนะ ตอนแรกว่าสิกินอันสักครึ่งขวดกินไปกินมานี่สามสี่ขวดพุ่นเนาะเมื่อคืนนี้เนาะกินเบียร์กินเบียร์ พ่อใหญ่ปรากฏเมาเลยมาเบิ่งนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันไปเนาะนี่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  เดี๋ยวมาถามกันเลยว่าเพิ่นเข้าห้องได้บ่เนาะเบิ่งเนี่ยเราลุ้นเราลุ้น เมียหึนเมื่อคืนนี้เมียบ่ให้เข้าห้องนอนนอก <laughs> ไปได้ไปได้เมื่อคืนนี้ไปได้ พ่อพ่อใหญ่ร้อนเจ้าคือปล่อยให้เด็กเจ้าอันนั้นเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ใครใครเป็นอะไรกันเมื่อคืนเนี่ย
เจ้าคือปล่อยให้เด็กเจ้านอนนอกห้องเมื่อคืนนี้
โอ้เขานอนห้องหมดแล้ว
ใครตอนมีอัน นัดไปช่วยนี่ถ้าบ่มีนัดเรียบร้อยเจ้า
อ่ะกูบอกนะไปดูดิ
อ่าน
นายต้นดูดิ
มันน่ะนักเลงเก่างัดประตูหน้าต่างเขาเลยมันเฮ็ด
ใคร
ฮะมันน่ะ
มึงหรือเปล่ามึงมึงใคร
โอ้ยข่อยบ่มีรุ่นนี้ ไปปั๊บนี่ข่อยซื้อไข่ไปเรียบร้อยเด้ของข่อยได้
ใครใครเหรอ
ข่อยซื้อไข่เออข่อยไปซื้ออันให้เจ้าหันข่อยซื้อไข่มาพร้อม
เอ้ยมึง
เรียบร้อยข่อยเข้าห้องเซย
เนาะ
นี่แหละนี่
มึงรีบ
เรียบร้อยเลย
มึงรีบมาเด้อรีบมาเด้อ
ไผ
มึงบอกเขาบอกรีบไปมาเนี่ยเออ
โอ้ยหมู ครูหมูยานี่มันบ่ได้กินข้าวไปหันมันก็ยังได้อาบน้ำเด้มันบ่อัน ลูกของมันบ่อยู่นำเพิ่น
เอาถอนดิ
มันบ่อยู่นำอันโอ้ยบ่ไหวเด้
ถอนถอนมันจะฟื้น
ห่านโทษ <laughs> ขอดูคนมือน่าจะได้
มึง มึงมาเจอกูเดี๋ยวมึงมึงเดี๋ยวมึงจะเล่าเดี๋ยวมึงจะเล่าหมดแหละ
ตอนดีละดา นี่เห็นว่าเดี๋ยวจะเบิ่งนี่
ไหน
คนคนเจ้านี่เข้าห้องบ่ได้เมียหาย <laughs> เมียว่าคิดว่าคิดว่าใต้ข้างทางเลย
ไม่ตายหรอกบ้าเลย
เออ
กูรู้อยู่ว่าใครเป็นใครกูรู้อยู่
เขาบ่ได้กินนะผู้บ่าวบอก
เออไม่เป็นไรกูรู้อยู่ ว่าใครเป็นใครส่งให้ต้นไอ้นัดไปดูดิมึงกัน
ฮะ
ให้ไปดู
ส่งฉัง
นะ
จะส่งให้ไปดูอั่นบ่
มันมาหากูในรอบสองรอบไปมันมาอีกมันไปอีก
แม่นบ่ มันบ่เปิดให้ติลูกลูกให้หาอยากไปหาปลาไปหาปลามันบอกบ่ต้องไปล็อกห้องไว้เลยมันเฮ็ดเรียบร้อยเจ้า
รอบสองได้ไง
อ๋อมันล็อกไว้เห็นติรอบหน้าเจ้าก็แจ้มานำรอบหน้าหั่น
ไอ้ต้นมึงไอ้ต้นไปรอบนี้เลย มันบอกกูอยู่ต้นไอ้นัดบอก
อืม มันบอกบ่
กูบอกพวกมึง
ว่าเขาห้องบ่ได้
กูบอกพวกมึงทำไม มึงคนไทยคนลาวเนี่ยพวกมึงทำไมปิดห้องหนีกินหนีผัวไม่ใช่เออไม่ใช่นะ
<laughs> เออฮะ แม่นของเราเด้
เออมึงปิดไม่ได้มึงไม่ได้อยู่อยู่ในนี่อยู่เมืองไทย
เออ
ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมามึงลำบากนะ
<laughs> เอออะไรแล้วเออ
เออ ถ้าปิดล็อกอันนี้เขาตำรวจพอจับเนี่ยมึงยุ่งเลยนะ
อืมคือนอนนอกห้องเนาะ
ฐานยุ่งเลยนะเออไม่ใช่นะ
อืมเงียบเลยเขาบอกเลยยาเมื่อคืนนี้
มึงอย่าเออ
อืม
นานๆกินทีอะไรทีเมานิดหน่อย
อืมฮะ
จะว่ากันนี่มันไม่ถูกแล้ว
<laughs>
มันไม่ถูกต้อง แต่พวกมึงเลยอ้าวทำงานกินได้ทำงานกินทำงานได้กินเหล้าได้ทำงานได้โอเคแล้วคนเราอะโอเคแล้ว เออไม่ใช่ว่า โอ้กินทุกวันทุกวันเออมันก็ไปอย่างนึงอย่างกูที่กินทุกวันกูไม่มีปัญหานะ
บรรยากาศยามเช้าๆนี่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ แดดบ่ค่อยสิมีนะมื้อนี้เนาะมีแต่ลม
ทีเนี้ยถ้ามึงมึงอะถ้ามึงมึงคืนนี้มึงช้ำช้าหน่อยมึงก็โดนมึงอะมึงก็โดน
ฮะ บ่เขามีใครอยู่ใครอยู่เขาไว้อยู่เมื่อคืนนี่ เขาไปไว้อยู่แล้วเมื่อคืนนี่พอหมู่บ่ทันอาบน้ำเด้
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนเนี่ยมึงช้าหน่อยมึงก็โดน
พอหมู่บ่ทันอาบน้ำเด้ ไปเมื่อคืนนี้ผู้ที่หมู่อาบน้ำหมู่ได้กินข้าวได้เฮาไปเบิ่งลูก
โดน โดนทั้งคู่อ่ะ กูให้นัดไอ้ต้นดูดิ
อืม
ญาติมึงดูดิ
ขอยบ่อยู่อยู่แล้วเดึกเดึกปานนั้นหมู่งานเขาแล้ว เออหมู่น้ำก็บ่ได้อาบเขาก็บ่ได้กินเดึกแล้วบัดนี้ลูกก็อยากนอนนี่มื้อเช้าเวลาได้กินมัน
ไอ้ลูกเมียกินข้าวมันกินได้หมดนะแต่อยู่ที่คนมันจะทำได้ไหม
บ่นะ มันกินแล้วมันมาอันนี้คานมาใส่ผ้าขาวนะมันกินบ่ได้พ่อใหญ่รอด
อุ้มไปกินไปดิลูกน้อยไม่มีปัญหาหรอก
โว้ยสิกินอะไรอีกบัดนี้
ได้หมด ถ้าเป็นแต่ก่อนมึงทำมาได้มึงก็ตายห่าเลย
อืม
ลูกจิตแต่คนคอก
มันผัดสิบ่ในนั้นหั่นติ
คน มาเออ
มันผัดสิบ่ในนั้นหั่นติเนาะหมู่อยากหายเฮาว่าเบิ่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันสบาย
หมู่อยากหายเฮามันสิบ่ในนั้นติพ่อใหญ่รอด
แกนั่นน่ะแก
นี่เก็บไว้นี่หั่นเออดีพ่อใหญ่รอดเชื่องไว้ให้รอบหน้าจะสิได้เมื่อเดึกนี่
เออ
พ่อใหญ่รอดทำไว้ให้เลยไปปั๊มมาใหม่บ่ช่องลูกเลย
เออเอาไป
เพื่อเพิ่นเมาก็ทิ้งไว้นี้ เออบ่ถึงเมื่อแล้วมาเก็บเอานี่เขาบอกให้ว่าลิ้นการระบบเมียเพิ่นหายเลยติหึนเลยเขากับเมียบ่ให้กินอีก
เออ
ตอนเช้า
เออ นะ
นี่เขาหมู่ก็บ่นึงหมู่ตอกมาม่าหมู่นึงเอาแต่แต่หมู่
อ่า แล้ว อ่านี่ก็แอบกินข้าวที่เว้นนะ
<laughs> เฮ้
เออ
โน่นที่
เฮ็ดได้เงินเงินก็บ่มีอยู่นี่เงินอยู่นำหมู่
มีนะมันก็มีเงินอยู่
เออมีอันดีแหล้ว
มันมี เขาก็มี
ก็บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ
คนนี้เขาถ่ายแล้วก็พูดไปเลย
อืม
เออหาพูดไปเลย
บ่มีดอก
เออเนี่ย
อืม
ถ่ายไปพูดไป
ในความจริงเนาะพอว่าท่านนอนซะเมื่อคืนนี่ยังลิ้นโทรศัพท์อยู่เขาว่ารอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาได้หรือบ่เขาสิมาเอานะ
อันนี้มันคุยอัดเสียงไว้เหมือนกันเนี่ย
<laughs> บ่กล้าเลยเห็นบ่ยันเมียหายเด้ อืม กับคนเจ้าคืนนี่ก็โหดคนเจ้าคืนนี่กล้านะพอไปเจอหน้าหมู่บ่กล้าเลย มีแต่คนคักๆลูกน้องเจ้า
เออ
อืม
คนเจ้าฮะ
จะเฮ็ดแนวใดข่อยมีคลิปนี่เดี๋ยวข่อยให้เบิ่งนี่
เออคนเจ้าเลย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเขาทำงานก่อนบัดนี้ถึงเวลาแล้ว